มานที่สุดนะเรียกว่าระยะ attack นะครับจะเกิดอาการปวดหัวรุนแรง เป็นระยะที่แย่ที่สุด ปวดได้นานตั้งแต่ สี่ ชั่วโมงถึง สาม วันนะครับอาการปวดเนี่ยบางทีติดต่อกันยาวนานถึง สาม วันเลยนะ คือปวดในช่วง attack เนี่ยจะมีลักษณะที่เป็นปวดหัวข้างเดียว ปวดตุ๊บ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 ถ้าเจอแสงนี่หนักเลยจะยิ่งปวดหนักขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นไมเกรนเนี่ยมักจะต้องหลบเข้าไปในห้องที่มืดๆที่เงียบสนิทนะครับ ตอนนี้เนี่ยคนใกล้ตัวอย่าไปอยู่ใกล้ๆนะ เพราะว่าเขาทรมานมากจริงๆนะครับ แล้วก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนด้วยนะ ระยะ attack นี้จะเกิดขึ้นประมาณสักสามวันนะครับ แต่อาจจะน้อยลงกว่านี้ได้ถ้าเราได้รับยานะที่ทำให้การรักษาการปวดดีขึ้นนะครับ ต่อมาคือระยะ postdrome postdrome คือหลังจากหายปวดแล้วครับ บางทีเนี่ยคนไข้จะยังรู้สึกสับสนอยู่ ง่วงหลับทั้งวัน มีอาการเคลื่อนไหวหัวนะ บางคนจะหัวเคลื่อนไหวหัวรัวๆแล้วบางทีก็ปวดขึ้นมาอีกถ้าเราไปขยับหัวเร็วๆนะครับ นี่คือ สี่ ระยะของคนที่ปวดไมเกรนนะ